What is it? สวัสดีครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ Wait. Okay, say hello.
สวัสดีครับทุกคน
<laughs> วันนี้มาสวนลุมกันนะครับสองคนวันนี้มาแต่เช้าวันนี้ก็วิ่งกันสองคนนะ ก็ตีสี่วันนี้ไม่ดูเรดาร์เมื่อเช้ามันไม่ค่อยมีฝนแต่ว่าตอนนี้มีฝนปรอยๆมานิดหน่อย สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่ที่สวนลุมแล้ว Andy, are you ready?
Um, yeah.
So how long you gonna do it?
I do three laps, mate.
Three lap เหรอ seven five five ไม่มี four lap สวัสดีครับสวัสดีครับ
พาลูกมาด้วยครับ
ครับผมนี่ไง <laughs> โอเคครับ Andy, are you ready?
Yeah.
โอเค so วันนี้ก็เป็นวัน today what Tuesday right?
Yeah.
โอเควันนี้ก็วิ่งสวนลุมนะฮะวันนี้ก็มีฝนตกนิดหน่อยเมื่อวานเมื่อคืนก็มีฝนตกทั้งกรุงเทพนะครับพรำๆไม่ตกไม่หนักมากนะผมว่าน่าจะประมาณยี่สิบสามสิบมิล ก็เป็นฝนเรดาร์สีเขียวเหลือง ก็ต้องระวังนะเมื่อเช้าตื่นขึ้นมาฟังข่าวกรุงโซลแล้วก็ น่ากลัวกัน Last night the Seoul was uh, raining heavily.
Oh.
It get flooded, you know, and the flood went to the subway system. สวัสดีครับ เออ คือตอนนี้เป็นลักษณะฝนเนี่ยมันจะเป็นแบบ เนื่องจากภาวะโลกร้อน because of the global warming, the rain uh, usually I mean go very heavily in some area you know ว่ามหาสมุทรมันมีอากาศร้อนอากาศร้อนนะมันก็น้ำก็ระเหยขึ้นไปเร็วแล้วก็จะพัดฝ่าพายุลูกใหญ่ขึ้นมามันก็เป็นเรื่องที่ต้องเตรียมตัวรับมือเหมือนกันนะครับ เมื่อคืนก็ไปตรวจสถานบริการมาแถวจตุจักรนี้แล้วจตุจักรก็เป็นเขตที่เขาตรวจกันเข้มข้นนะ มีสถานบริการจริงแล้วก็จริงแล้วเป็นร้านอาหารแหละที่มีมีดนตรีแล้วก็ตามประกาศของกทมเมื่อปีสี่แปดเนี่ยร้านอาหารที่มีดนตรีเล่นเนี่ยต้องมีเหมือนกับทางหนีไฟอย่างน้อยสองทาง ก็อาจจะเป็นต้องตรวจให้เข้มงวดสวัสดีครับตรวจให้เข้มงวดนิดนึงแล้วก็แต่ก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะแก้ไขได้นะฮะอาจจะมีบางร้านที่มีปัญหาก็ต้องสั่งปิดไปก่อนแต่ปิดไม่ได้เยอะสองสามร้านแต่ว่าที่เหลือก็ต้องพยายามปรับปรุงแก้ไขให้ได้ตามระเบียบวันนี้อากาศ ก็ดีนะฮะฝนตกนิดหน่อยพรำๆแล้วก็ยังไม่มีคนมาเลย นี่พาแสนดีวิ่งก่อนวันนี้ก็งานวุ่นแต่เช้าแล้วเดี๋ยวเจ็ดโมงครึ่งต้องมีไปปลูกต้นไม้กับ กลุ่มปูนซีเมนต์ไทยนะ เอส ซี จี ก็ดีนะครับวันเสาร์ปลูกกับ เอ เอส วันอาทิตย์ปลูกกับปตทคนละแสน น่าจะคนละแสนต้นแล้วก็ มาที่ วันอังคารเรามาปลูกกับปูนซีเมนต์ไทยอีกอีกแสนต้น ก็ทยอยปลูกฮะแต่ว่าไม่ได้ปลูกเลยนะก็ค่อยทยอยปลูกไปสี่ปี นั้นเรามีความร่วมมือจากภาคเอกชนหลากหลายช่วยกันนะครับ อ่าคนก็เริ่มมาเดินกันแล้วฮะสวนลุมสวัสดีครับนกเป็นไงสวัสดีจ้านั่นนกนกนักวิ่งนะ ครับ Andy, you want to sing?
No, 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 I'm tired.
Are you sure? โอเคนั่นผมร้องแล้วกันนะ I I sing โอเค
Okay.
โอเค แม้กายจะร้องว่าลาเพราะโลกทั้งใบบนบ่า หัวใจฉันยังศรัทธา ชีวิตต้องดีกว่านี้ ต้องเสียสละสิ่งใด ฉันยอมตั้งใจเต็มที่ แค่เพียงรอยยิ้มของเธอ คนดี ตราบใดที่สัญญาณชีพยังดี ฉันยังมีแรง อาจมีวันท้อถึงคราวอ่อนแรง พักเดียว เดียวก็หาย เพื่อคนที่รัก เพื่อสิ่งที่หวัง ฉันจึงยังไหว ตั้งเตือนหัวใจ เตือนไว้ว่าฉันยังคงต้องไปต่อไป สัญญาณบอกให้ฉันไป เสียงใจบอกฉันทุกครั้ง ทำเพื่อคนข้างหลัง ทำเพื่อคนข้างหลัง โอเค Sandy, what's your plan today?
Oh, I have to go see my friend.
Okay. All right. So you have a good time?
Yeah.
What did you do yesterday?
Oh, just do some work.
Okay. โอ้วันนี้เงียบไม่มีคนหลายคนกลัวฝนกันเนาะก็เลยมากันน้อยหน่อย อันนี้ should I sing My Way for you?
No, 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 don't, don't.
Okay, maybe next time. โอเคนะครับทุกคน เป็นกำลังใจทุกคนนะครับ วันนี้ก็วันอังคารนะฮะก็อีกแป๊บหนึ่งก็จะมีวันหยุดยาวกันแล้วนะครับ แล้วก็พักผ่อนกัน เดี๋ยวขอพาแสนดีวิ่งก่อนนะ วันนี้วิ่งกันสองคนพ่อลูกแสนดี uh, he said he asked, "Can you sing?"
No.
Cannot sing well, but we we should try together sometime. สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บอกว่าเคยเห็นผู้ว่ามั่งไหมบอกมาตีห้าครึ่งทุกวัน
อ๋อ อ๋อ มาเช้าหน่อยวันนี้สวัสดีครับ อ้าวผิง อ่า พี่เหลา
Can we start jogging now?
โอเค งั้นไปแล้วพวกเรา ตื่นแล้วนะครับ ขยับกัน เดี๋ยวมีคนวิ่งแล้วต้องวิ่งตามเขาหน่อย แล้วเดี๋ยววันนี้เช้าต้องไปปลูกต้นไม้เจ็ดโมงครึ่งที่บึงฝรั่งนะปูนซีเมนต์
สวัสดีครับ
แล้วก็ถัดมาก็เป็นน่าจะเป็นสพวที่ที่กรมประชาสัมพันธ์นะสวนกรมประชาสัมพันธ์แปดโมงครึ่งเมื่อเช้าที่ไปปลูกต้นไม้สองที่เลย แล้วก็งานวุ่นไปถึงเย็นเลยครับ และเย็นนี้ก็มีงานเลี้ยงของวันชาติสิงคโปร์นะครับ วันนี้ก็งานวุ่นแต่โอเค เดี๋ยวก็มีอะไรก็จะไลฟ์ไปอัปเดตพวกเราด้วยสวัสดีครับสวัสดีทองเป็นไงสบายดีนะ โอเค ใส่หน้ากากวิ่งไหวเนี่ย ใส่หน้ากากวิ่งไหวเหรอ โอ้ดีครับแข็งแรงนะ วันนี้ก็เจอกันมานานละ โอเคครับ ไปแล้วครับทุกคน สวัสดีนะ แล้วเดี๋ยวคุยกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้ say goodbye.
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
Okay, are you ready for running?
Yeah, yeah.
Okay, do it and then we report back. Okay,
Yeah.
bye.